สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ มาคุยกันเป็นจั่งใดแน่ครับ ตั้งแต่วันที่ 12 13 14 มา 15 มา โอ้ยเนาะครับ งานแต่ละงานของอีหล่าเฮาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่พุ่นมาเป็นหยังเป็นจั่งใดครับพวงมาลัยโอ้ยเนาะได้สู่งานสู่หม่อง งานกันแน่นสู่หม่อง แห่งไอ้หม่องไอ้ก่อนนั่นก็น้องสารคามก่อนสิไปหนองคายเนาะก่อนสิไปหนองคายสารคามก็คนก็หลายอุบาทอุเบีย จักเป็นหยังครับ แต่ละมื้อเนี่ยมีแต่คนเอามาไล่มาให้เกี่ยวกับหยังครับ เกี่ยวกับคำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับคำคาถาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ มันคือ ปาดคือเงาะคน จังว่าคนเสือคนศักดิ์สิทธิ์คำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ย บ่แม่นว่าผมก็บ่เชื่อเด้อครับเพราะผมก็เชื่อเพราะผมก็ได้มาจากช่วงนั้นช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่นั้นมาผมก็ บ่ทัน มีได้ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมก็ขอคือกันขออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่สิกลับบ้านมื้อปีใหม่อะเนาะมันก็ เอาคำเก่ามาบอกอีกแล้ว <laughs> นั่นก็ตั้งแต่นั้นมาอีหล่าเฮาเนาะไปงานเนาะแต่ มันสะดุดหม่องใดครับ หนองคาย โอ้ยคน แม้แต่น้องลงจากรถน่ะเนาะ คนหลายคักหลายแน่หลายจนแบบว่าน้องคือสิถ่ายบ่หมดครับ ผมเบิ่งแล้ว มันหลายแฮง ไอ้ที่วังระวังรอคิวน่ะมันหลายจนแบบบ่น่าเชื่อว่าคน ว่าอีหล่าเฮานี่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยมัน เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับหนึ่งของประเทศ อีหลีเบิ่งแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็บ่เคยเห็นไผเป็นจั่งซี้เนาะบ่เคยมีไผหล่อมาจั่งซี้เต็มที่ดารานี่ก็ บ่หล่อส่ำใดเพราะว่าส่วนมากก็ คือว่าเนี่ยล่ะดาราก็เขาพาวไปงานไปหยังต่อเนาะเขาก็บ่ใครได้ถ่ายให้เนาะให้ถ่ายแต่อีหล่าเนี่ยก็คือไปงานจั่งซี้ อีหล่าก็คันมีเวลาอีหล่าก็สิให้ถ่ายจนหมดซุคนนั่นล่ะแต่อยู่หนองคายน่ะมันหลายเกินครับ มันเกินอัตราว่าซั่นเถาะครับ มันสิให้ถ่ายให้หมดน่ะมันเป็นไปบ่ได้ ก็เลยต้องให้ไปถ่าอยู่หน้าเวทีเนาะให้ไปเบิ่งหน้าเวทีค่อยมาถ่ามาหยังเพราะว่าอีหล่าสิมีเวลากว่าอยู่ ลงจากรถของลงจากรถน่ะมันต้องเข้า หลังเวทีเข้าหยังอีกเนาะมันก็ ยากแน่มันก็คนหลายเนาะเดี๋ยวจักสิเป็นจั่งใดแน่จักไผมาดีมาร้ายบ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันคนมันหลายแฮงอีหล่าก็ต้องพาวเข้าก็ให้ถ่ายได้ส่วนหนึ่งแต่เบิ่งแล้วก็คือบ่หมดดอกครับพี่น้อง เพราะหยังคนหลายอีหลี หลายเกิน มันหลายจนแบบ จนหน้างานเนาะพออีหล่าออกจากหน้าเวทีแค่นั้นล่ะโอ้ยคนก็ห่มมาเป็นวังหยังโลดพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด มันหลายก็หลายคักหลายแน่เนาะแต่ละอย่างเนาะ แล้วก็มาลัยเนาะแต่ละมื้อบ่ต้องย้านครับ มาจากไส มาจากคำว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยล่ะ คือไผๆก็ศรัทธา ไผๆก็คิดพ้อแต่คำนี้ อ่ะ สิขายที่เอ่ย สิขายบ้านเอ่ย แต่ละคน มีแต่คำ เอาคำว่า คือมันใช้ได้ อยากฮู้มันใช้ได้บ่ เจ้าของนี่ก็ลองเบิ่งว่าซั่น แต่ละคนก็สิลองเบิ่งจั่งซี้นะครับ ผลสุดท้ายก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยก็ โอ้ คำว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันใช้ได้กันหลายอีหลี หลายคักหลายแน่ จนแบบอีหล่าเฮาได้พวงมาลัย เป็นจั่งใดครับมื้อนี้ ไปถึงศรีสะเกษก็ไปย่างตลาดก่อน ย่างตลาดแล้วก็กลับมาบ้านเนาะ เบิ่งเห็นเอาพวงมาลัยออก เอามาลัยออกมา สิจะเตรียมแกะนะครับ เป็นจั่งใดครับ ไผเคยว่ามาลัยทิพย์นะครับ นี่แหละครับ มันทิพย์บ่ เอาทุกพวงที่มา เอามานั่นน่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ บ่ได้ใส่แต่พวงเก่าๆนั่นน่ะ เอาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ สุดท้ายมากลับถึงบ้านน่ะ เห็นบ่ครับ เห็นกองเบ้อเร่ออยู่นั่นน่ะ กองหลายขนาดนั้นน่ะ มันบ่มีวันที่ว่าเป็นมาลัยทิพย์ดอกครับ นี่ล่ะ ไผคิดว่าเป็นมาลัยทิพย์ก็คิดใหม่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันบ่มี มันเป็นของแท้ ของแท้ ของอีหล่า ของแท้ที่แต่ละมื้อแต่ละมื้อที่ได้อะ ในหน้าเวทีเนี่ย บ่ทันได้ฮ้องเพลงแบบออกแสดงซ้ำ แค่ออกโชว์โต เอา เช็คซาวด์จั่งซี้เนาะ เต็มตะกร้าแล้วครับ <laughs> เต็มตะกร้าแล้ว เป็นจั่งซี้ซุมื้อ โอ้ย จั่งแม่นเนาะ อีหล่าเฮา รวยสบาย เป็นหยังก็คือมันดวงดีตั้งแต่อายุแค่นี้เนาะ เด็กน้อยเนาะ อายุ 17 ปีเนาะ เฮานี่มันคนละแบบเนาะ ดวงคนเฮามันบ่ท่อกัน เมื่อชาติก่อนเฮาเฮ็ดบุญมาบ่ท่อกัน คือซุมื้อนี่แหละครับ ผมการเฮ็ดบุญผมก็ยังน้อยเนาะ เว้าอีหลีว่าน้อยคือกันน่ะ บ่ได้อยากสิไปกับอีหล่าก็บ่ไปบ่ได้ เพราะเฮาเมื่อชาติก่อนอาจสิเฮ็ดบุญกับอีหล่าก็น้อยเนาะ ได้เห็นพ้อหน้า ได้เจอหน้าแต่ละมื้อ แต่ที่เข้ามางาน ก็นี่ก็พยายามสิท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ว่าให้มีโชคคือกันล่ะ แล้วก็ให้มีรายได้ของยูทูบนี่ล่ะ พยายามขออุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งซุมื้อซุมื้อ แต่มันก็บ่ได้ ตอนนี้ก็ชั่วโมงเบิ่งก็ลดลงไปแล้วนะครับ จาก 3,000 เหลือ 1,800 อีกแล้ว เหลือ 2,800 อีกแล้ว <laughs> มันบ่ขึ้นครับ คนเบิ่งคือมันน้อยลง น้อยลง ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันเป็นจั่งใด ต้องเฮ็ดจั่งใด หมู่แนะนำมา มื้อแรกๆก็เฮ็ดดีอยู่ครับ มันไปดีอยู่ พอมื้อต่อมามันกลายเป็นว่ามันดรอป บ่มีคนเบิ่ง มีคนเบิ่งห้าคน หกคน 10 คนจั่งซี้เนาะ จากที่เคยคนเบิ่ง 400-500 คนจั่งซี้ จักมันสิเป็น AI มันสิเฮ็ดเห็นว่าเฮาน่ะ เฮ็ดจั่งใดเอา อยาก คนอื่นมาหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ครับ ที่ว่าเฮาก็เฮ็ดคลิปสั้นนะ ก็คิดว่าคลิปสั้นบ่เป็นหยังดอก ธรรมดา ก็ตัดเอามาแค่ 1 นาทีจั่งซี้นะ มาเฮ็ดไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวก็สิไปแล่นรถแล้วครับ มื้อนี้เตรียมตัวก่อน กินกาแฟแล้วก็สิไปแล่นรถ จั่งใดก็มื้อนี้ขอให้มีได้เงินได้ทองแหน่เด้อครับพี่น้อง เป็นมื้อวันที่ 16 เปิดงานปีใหม่ ปีใหม่ไทยเฮา จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมาน ก็อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเอ้ย มื้อนี้ก็ขอให้ถืกหวย ให้พ่อถืกหวยแหน่เด้อ พ่อได้โชคแหน่ พ่อสิได้ไปติดตามเบิ่งอะ อย่างน้อยให้สักได้สักก้อนหนึ่งนะ สิได้ไปติดตามอีหล่าแหน่สักสองสามมื้อ ก็หวยก็จักสิซื้อตัวใดครับพี่น้อง มันหลายเกิน แต่สิคิดอีหลีแล้วคันเบิ่งตั้งแต่อีหล่าจับน่ะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะ มันหลายแฮงครับพี่น้อง ผมเลยคิดว่าสิเอาจั่งใดดี เอาแต่ตัวเก่าหรือว่าสิเอาตัวใหม่เพิ่ม นี่ล่ะครับพี่น้อง ในความคิดผมก็อยากเอาตัวเก่าตัวที่ตั้งแรกๆ เนาะ บ่ต้องเอาตัวใหม่ มื้อนี้ก็วันที่ 16 เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเอ้ย ขอมากดไลค์กดแชร์มาเบิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง สิได้มีรายได้หลายๆ นำเขาแหน่ จั่งใดก็ซอยแหน่ ซอย FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋งซอยหนุนแหน่เด้อครับ เพราะว่าจั่งใดก็เฮาก็สนับสนุนอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ